นี่นะคะ ตู้นึ่งข้าว ยี่สิบสี่ ถาดนะคะ ระบบแก๊สนะคะ อันนี้เป็นระบบถาดรูนะคะ อันนี้ตัว spark นะคะ spark ต้องใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ ตัวด้านล่างนะคะนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นวาล์วก๊อกนะคะสำหรับนี่นะคะ ต่อเข้าไปตรงนี้นะสำหรับใส่ใส่สายยางนะคะ เข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่รัดรัดนะคะ ตรงนี้นะคะ และส่วนตัวนี้นะคะ เป็นระบบใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็มันจะในลักษณะนี้ เวลาน้ำเดือดมันนะคะ แล้วตรงลูกกระดิ่งนี้ มันจะดันขึ้นนะคะ ไอ้น้ำเวลาเดือดมันก็จะดันขึ้นหนึ่งติ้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 งนะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นปล่องอากาศ สโมกควันจะขึ้นทางนี้นะคะ เวลาน้ำเดือดเรียบร้อยนะคะ ด้านในนะคะ เป็นตัวตัดนะคะ เป็นตัวตัด เป็นตัวตัดของมันเป็นลูกร้อยด้านล่างนี่นะคะ เห็นไหมคะ พอน้ำเข้าเต็มมันจะตัดเป็นอัตโนมัตินะคะพี่นี่ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ อุปกรณ์แก๊สอะไรทุกอย่างแถมเข้าไปในนั้นหมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ